Check check one two three four five ชิกิเดลอ่ะโลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hashiriya Drifter นะครับซึ่งวันนี้ก็ตัวเกมได้อัปเดตใหม่ รู้สึกว่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งอย่างที่ดีและก็อย่างที่ไม่ดีนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอย่างที่ดีกันก่อนเลยนะครับ Lucky Spin โอ้โหขึ้นชื่อว่า spin นี่มันเหมือนเป็นการพนันครับไอ้พวก spin หรือไอ้พวกหมุนสุ่มดูเอาสุ่มดวงอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมมีตั้งแต่การสุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น ของแต่งนะครับอันนี้สุ่มฟรีนะก็อารมณ์ประมาณว่ากด get แล้วก็ดูโฆษณาไปนะแล้วเราก็จะได้ของแต่งมาฟรีอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็จะมีล้อเงินนะล้อทองแล้วก็ล้อสีฟ้านะครับซึ่งมันก็จะสุ่มรถแต่ละอย่างนะครับถ้าเป็นล้อสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นรถแบบว่าหายากไม่ใช่หายากหรอกก็คือรถดีๆอ่ะ ว่ากันเถอะนะครับถ้าเป็นล้อทองนี่ก็เป็นรถคาร์ดแบบว่าแรงๆขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ล้อสีเงินนี่ก็จะเป็นรถแบบเริ่มต้นนะครับซึ่งถ้าจะเปิดเนี่ยเราก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะครับในการที่จะเปิดนะฮะพูดง่ายๆคือก็เติมตังค์บรรลุนอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะอัปเดตใหม่เนี่ยบอกเลยว่า Developer หรือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากให้เรานั้นเติมกันเยอะขึ้นนะฮะอันนี้อัปเดตใหม่นะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมมีทั้งดูโฆษณาเพื่อเอาเหรียญฟรีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าไม่ ควรทำนะครับก็คือเรื่องของ Career ครับผม ในโหมด Career เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่านไหนไม่ว่าจะเป็น part ไหนนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ requirement มาใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ ความเร็วต่ำสุดที่คะแนนจะขึ้น คือ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะนั่นแสดงว่าถ้าเกิดคุณ drift ไม่ถึง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคะแนนคุณจะไม่ขึ้นเลยเว้ยแต่มันก็ไม่ได้แบบอะไรนะแต่คือเวลาเราไปโหมด Career เนี่ยแล้วเราแข่งกับ AI อ้าวเฮ้ย เกมเป็นอะไรเนี่ยขึ้นซ้อนกันไปหมดรู้สึกหงุดหงิดมากกับระบบนี้มันไม่ใช่แค่นี้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับไม่เป็นไรพี่อั๋นแล้วก็ drift ให้มันเกิน50สักก็จบนะ เดี๋ยวค่อยดูครับค่อยดูเรื่อยๆนะ คะแนนไม่ขึ้นละ เพราะว่าความเร็วเราต่ำกว่า50นะครับ โอเค ไปแล้วก็ยิงยาวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรานำอยู่ประมาณ 2,000 นะ แล้วก็พยายามดิฟนะให้มัน เร็วกว่า50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไป โอเคชนครับพลาด โอ้ตรงนี้ไม่น่าจะถึง โอ้ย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 พี่ใจเย็นพี่ อ่ะ คะแนนนำมานิดนึงแต่ก็ยังถือว่าชนะ โอเคครับด่านนี้ถือว่าโอเคเลยนะแต่ทุกคนอาจจะยังมองไม่เห็นเว้ย เดี๋ยวผมจะไปอีกด่านหนึ่งซึ่งทุกคนนั้นจะอ๋อทันทีครับเนี่ย part ไหนก็ได้นะเพราะว่าอัปเดตใหม่ เป็นทุก part นะครับ เอาละเดี๋ยวจะไปที่ด่าน City Parking นะครับหรือว่าด่านโรงจอดรถนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวคอยดูความแตกต่างนะครับด่านนี้ก็เหมือนกันเลยห้ามชนนะไม่งั้นคะแนนจะหายแล้วก็ถ้า drift ต่ำกว่า30กิโลเอ้ยต่ำกว่า50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคะแนนไม่ขึ้นนะฮะทุกคนคอยดูนะครับคอยดูนะ ต่ำกว่า50ไม่ขึ้น สังเกตคะแนน AI ยัง สังเกตคะแนน AI ไหม <laughs> สังเกตคะแนน AI ไหมครับ ยังไม่เห็นใช่ไหม งั้นผมไม่ดิฟแล้ว ผมจะขับตามให้ทุกคนดูตรงเนี้ยยังไงก็ไม่ถึง50เห็นคะแนนไหม คะแนนขึ้นนะฮะ ตรงเนี้ยยังไงก็ไม่ถึงดูคะแนน คะแนนขึ้นนะครับ <laughs> ดู ตรงนี้ยังไงก็ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึงอะ คะแนนขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ยตรงนี้ยิ่งไม่ถึงเลย น่ะคะแนนขึ้นอีกแล้ว <laughs> เข้าใจความหมายที่ผมจะสื่ออย่างครับทุกคน เขาจำกัดว่าให้เรานะครับ drift ให้เร็วกว่า50กิโลเมตรต่อชั่วโมงคะแนนถึงจะขึ้นแต่ AI ครับผม AI drift ด้วยความเร็วเท่าไหร่คะแนนก็ขึ้นครับนี่คือสิ่งที่มันไม่แฟร์เลยเว้ยในการเล่นโหมด Career ครับซึ่งโหมด Career จะเป็นโหมดหลักเลยที่เราจะได้เก็บเงินกัน เป็นโหมดเดียวที่เราจะได้ฟาร์มเงินกันแบบว่าได้เยอะได้ทีละเยอะๆนะครับแล้วคือแบบใครมันจะไปสู้ AI ได้วะอารมณ์เหมือนเขาจะดักเขาอยากให้เราดึงไปโหมดออนไลน์มากกว่านะครับโหมดออนไลน์เนี่ยก็ได้เงินเหมือนกันแต่ก็รอนานกว่าจะหาห้องกว่าจะอะไรนะครับ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งคือเข้าโหมดทัวร์นาเมนต์ครับโหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราสามารถ พนันหรือว่าเดิมพันกันได้นะครับเช่นอย่างนี้ด่านชิบูย่านะครับทัวร์นาเมนต์เขาบอกว่า ต้องจ่ายเริ่มต้น 1,000 นะครับ หรือด่านนี้ครับผม อะไรเนี่ย ไดโกกุ โฟตูเดย์เนี่ยเขาบอก 5,000 คืออย่างต่ำ หรือว่าด่านเขาที่2ตอนคืน 5,000 เป็นอย่างต่ำนะ ก็ลองเข้าไปดู มันก็จะหักเงินเรา 5,000 ครับแล้วก็ไปรวมกับคนในห้องใครชนะกินหมดกองอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะเป็นการ drift แบบมีเดิมพันนั่นเองนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วก็จะรอห้องประมาณ2นาที2นาทีปุ๊บเขาถึงจะเริ่มให้คะแนนนั้นมันขึ้นนะครับผมก็จะมีในห้องสัก20คนก็เท่าไหร่เนี่ย ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะชนะที่1ได้เนี่ย คุณต้องเก่งกว่าทุกคนในห้องนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาครับ ดูซิว่าเราจะสู้กับคุณ PI 5 VK8 ได้หรือเปล่านะฮะ เขาจะมีเวลาให้แข่งกันประมาณ 3 นาทีนะ ถ้าจำไม่ผิด 3 นาทีครับผม ไปแข่งกัน ถ้าเป็นโหมดออนไลน์เนี่ย ความเร็วเท่าไหร่คะแนนก็ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด career เนี่ย ก็คือต้องมากกว่า 50 นะครับ คะแนนถึงจะขึ้นนะทุกคน โอเคไป แล้วก็ drift ยาวๆไป อุ้ย ชนชนชนแวบ โอเค หรือใครที่คิดว่า ฝีมือยังไม่โอเคพอนะครับ เราก็ไปแข่งแบบอันนี้ก็ได้ แข่งแบบ VS นะครับ VS จะแข่งกันแค่2คนนะ VS ก็ไม่มีเดิมพันอะไรนะครับ ก็ชนะก็ได้ประมาณ 2,000 กว่านะ แต่ 2,000 กว่าก็ ดูแล้วนานนะกว่าจะฟาร์มตังค์ได้ขนาดนั้นนะครับผม ส่วนการ drift ในห้อง casual นะครับ ในห้อง casual แบบออนไลน์นะครับ เท่าที่ผมลองมาคือ ถ้า drift 100,000ก็ได้ประมาณเท่าไหร่วะ ได้ประมาณ 1,000นะฮะ ก็ไม่คุ้มอีกอยู่ดีนะครับ อ่ะบ่นมาพอแล้ว เรามา drift กันสนุกสนุกกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้คูณ10อยู่ครับ โอ้โห แล้วหมุนไปทีนึงนะทุกคน โอ้โห แล้วชนกำแพงเข้าไปครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าเรานำอยู่รู้สึกว่าจะ 80,000 นะครับ <laughs> อีกนาทีนึง สบายๆอยู่แล้ว เนี่ยถ้าห้องมันมีคนเยอะเราก็จะได้ตังค์เยอะนะครับ เย้ แล้วก็ drift มันๆกันไป ถ้าอย่างผมเนี่ย ผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ ผมได้รถมารู้สึกว่าจะหลายคันแล้ว แล้วก็เราปั้นรถมาแบบว่าตันแล้วนะครับผม แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยสิ ผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าขับ 86 แล้วก็ยังไม่มีตังค์ที่จะแต่งรถแต่งเครื่องอะไรให้มันแรงให้มัน drift ดีๆเนี่ยนะ แล้วไปเจอแบบนี้ ไม่รู้จะไปฟาร์มเงินตรงไหนเลย <laughs> เพราะปกติเล่นโหมด career เนี่ยก็ได้เป็นหมื่นนะครับ นะ แล้วกดดูโฆษณาอีกก็ได้ทีละ 20,000 พูดง่ายๆคือเล่นด่านหนึ่งได้ 20,000 20,000 20,000 10 ด่านก็เท่าไหร่อ่ะ 200,000 ละ มีเงินแบบว่าอัพรถสบายๆแล้ว แบบนี้ผู้เล่นใหม่มาโห ถ้าไม่เติมก็คงฟาร์มกันแบบยาวนานเลยแหละนะครับผม อ่ะ ไปครับ เวลาเหลือแค่3วิครับ สบายๆชิวๆครับ you win ได้มา 10,000 ครับผม เยี่ยมยอด ก็อารมณ์เหมือนเขาดันนะ ดันให้เรามาเล่นโหมดออนไลน์ให้มันมากขึ้น อารมณ์ประมาณนั้นแหละ อันนี้คิดในแง่ดีนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปโหมด casual กัน connect ไปเลยนะครับ casual ก็ฟรี drift ครับผม drift ได้เท่าไหร่ก็เงินขึ้นเท่านั้น อารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะ drift ให้ดูว่าในด่าน casual เนี่ย drift เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ด่านนี้จะไม่มีแข่งกันนะ ไม่มีแข่งไม่มีเดิมพันอะไร มีแต่ว่าเรามา drift เล่นนะครับ แต่ว่าได้ตังค์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูว่าคะแนนแสน point นะครับเนี่ย100,000ได้เท่าไหร่100,000ได้ 1,000 ครับผม <laughs> มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ วันนี้นะครับผมก็มีรถใหม่นะเพิ่งได้มาจากก่อนอัปเดตก่อนอัปเดตนิดเดียวนะครับ นั่นคือเจ้า JZX 100 Mark II นะครับ คันนี้มันคือรถอะไรวะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันวะเป็นรถแบบ 4 ประตูด้วยนะทุกคน คันนี้เป็นของรางวัลของ part 2นะครับ ก็มาดูกันว่าเจ๋งไหม ผมแต่งมานิดนึงแล้ว แต่งขึ้นมาให้มันมีพละกำลังเพิ่มขึ้น รู้สึกว่าจะเท่าไหร่ไม่รู้ 368 แรงม้านะครับ กับ 464 นิวตันเมตร ก็แรงม้าไม่ได้เยอะอะไร torque ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ดูจากเครื่องแล้วเป็น twin turbo นะ น่าจะเป็น J นะแบบนี้ 2J 2J ด่าน City Park มีใครเล่นกันเปล่าวะ ถ้าไม่มีก็แสดงว่ามีเราแค่คนเดียวนะ เอ้ย มีอยู่ด่าน City Park นะครับ นี่แล้วก็จะเอารถคันใหม่ของเรานะครับ มา drift เล่นกันนะครับ ในด่าน City Parking เย็ดโชว์โชว์โชว์ เฮ้ย ถึงแรงม้าจะไม่เยอะ แต่ว่ามาทางอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชั้นหนึ่งมันไม่มีต่อว่ะ จริงๆแล้วผมจะเอาตังค์ไปปั้น รถของฮานให้มันแรงนะ แต่คงไม่มีตังค์ปั้นแล้วแหละ <laughs> เจอแบบนี้เข้าไปครับ จุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปขึ้นชั้น3ดีกว่า อย่าไปครับ อย่าไปครับ อย่าไป เฮ้ย 86 สีขาว อย่างสวยอะทุกคน 86 สีขาวอย่างสวย เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่จำกัดความเร็วนะ ทุกคนก็ดูคะแนนดีครับ เราชนะ AI ได้สบายๆเลย เนี่ยแป๊บๆผมได้ 40,000 แล้ว AI มันไม่ถึง 40,000 แน่นอน AI มันประมาณ 10,000 นิดๆ ผม search เลย random เลย เจอใครก็เอาคนนั้นแหละ มา โอเคครับ มาแล้ว โอ้มาถึงก็ให้ drift เลยอะ จะรออะไรนะครับพี่น้อง drift ก่อนได้เปรียบ หรือเปล่า แต่ดูจากทรงแล้วเขาน่าจะ เก่งอยู่นะ เย้ ผมว่าเกมนี้แบบ คนเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเท่าที่ผมไป search YouTube ดูเนี่ย ก็มีผมคนนึง แล้วก็ มีช่องผู้หญิงอีกคนนึงนะที่เล่นอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีละ ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเป็นสอนลง สอนโกงเกมอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ที่แบบว่า cast แบบ เป็นคลิปหลายๆคลิปเลยเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีนะครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่ดีนะทุกคน แต่ว่าก็ยังต้อง มีอะไรให้อัปเดตอีกเยอะนะครับ โอเค เฮ้ย 160,000 สบายๆครับ เวลา 49 วินาที มา ยาวไปยาวไป ชอบอะเวลาคูณ10ขึ้นแล้วคะแนนมันขึ้นรัวๆเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> มาดูแบบ ได้เยอะดีอะนะ ทำให้เราตื่นเต้นดีครับ โอเคครับ 190,000ถ้าจะเป็นโหมด VS นะครับ ก็จะได้ประมาณ 2,500 นะครับ แล้วก็ได้เงินจากที่เรา drift ด้วยนะ ถ้าเรายิ่ง drift ได้เยอะ แล้วเราชนะด้วยเราก็ได้เยอะนะครับ อ่ะ อย่างนี้ได้ 1,900 แล้วก็คะแนนจากการ drift นะครับ ได้ เอ้ย คะแนนจากการ drift ได้ 1,900 นะ แล้วก็คะแนนจากการชนะได้ 2,500 เนี่ย ตอนหนึ่งด่าน ถามว่าผมได้สปอนเซอร์เกมนี้ไหม ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน อันนี้ที่เล่นก็เพราะชอบจริงๆครับ ตอนนี้เกมมือถือเกมแข่งรถที่ เล่น บ่อยที่สุดนะตอนนี้ก็มีแต่เกมนี้แหละ ผมเสียดายมากเลย เสียดายโหมด career มากเลย ก็คือกูจะไปปั๊มเงินตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบหนึ่งอะ เจอ NGT 2000 Power 780 โอ้ อ้าว แล้วทำไมอยู่ห้องคนเดียว ไปครับ ได้เวลาแข่งครับ โอเค โอเคครับ ได้เวลาแข่งครับ ยาวไป ยาวไป โอ้เขาดิฟได้ 3,000 แล้วว่ะ เราจะตามเขาทันหรือเปล่าครับทุกคนนะ เขา 3,000 กว่าแล้วอะ 5,000 ไปแล้วครับ โอ้โห นานๆจะได้เจอคนเก่งๆนะครับผม เย่ยาวไปครับ ดูว่ารถใหม่ของเราจะดิฟตามเขาทันหรือเปล่านะครับ มาครับคูณ5มาแล้ว ผมว่าเราน่าจะไม่ทันเขาแน่เลย คะแนนเราน่าจะตามเขาไม่ทันนะครับ ด่านนี้ผมมีสูตรหนึ่งนะ สูตรที่จะทำให้คะแนนขึ้นเยอะนะ แต่ผมไม่ค่อยอยากแชร์เท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยวแม่งมีคนไปทำตามกันเยอะแน่เลย เฮ้ยเขารู้ไต่เราอะ <laughs> เขารู้แล้วอะว่าวิธีนี้มันทำให้คะแนนขึ้นเร็วๆ ไม่เป็นไร นายรู้แล้ว เราก็จะดิฟต่อ โอ้140,000แล้วไปไว้ไปไว้10 วิสุดท้าย เราจะใช้สูตรโกงนี่แหละ <laughs> ในการ drift เพื่อให้ชนะ แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ทันไหม ทันไหมโอ้ you win <laughs> ชนะแบบนิดเดียวอะครับผม อารมณ์ประมาณว่า ห่างกันแค่นิดเดียว <laughs> แบบก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ชนะเฉย ไอ้คนเมื่อกี้คงจะแบบอะไรวะเฮ้ยกูนำไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมไปเจอกับ AE86 ครับ ไปเลยอุ้ยอุ้ยเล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 ย ไปดีครับรออะไร รออะไรครับไปครับยาวๆไปครับ เย้ วิธี drift นะครับเดี๋ยวผมแชร์เลยแล้วกันนะวิธีการทำคะแนนในด่านนี้นะครับ ให้ขึ้นไปที่ชั้น3นะครับผม ไปชั้น3ก่อนไปชั้น3โอ้โอ้โอ้ชนชนชน พอมาชั้น3ปุ๊บเราจะไม่ค่อยมีรถแล้วตรงนี้นะครับ ให้ drift วนไป drift วนอยู่ตรงเนี้ย แบบเป็นการแบบว่า มันจะถามว่าขี้โกงไหมมันก็ไม่เชิงขี้โกงนะครับ แล้วทำไมไอ้คันนั้นมันเงียบเลยวะทำไมพี่แกไม่ drift ต่อวะเหลือผมอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะเหมือนผมแข่งอยู่กับตัวเองอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยอ่ะก็พยายาม drift ให้ได้อย่างน้อยก็ต้อง100,000นะครับ ในแต่ละด่านเพราะว่าจะได้เงินกลับบ้านเยอะๆหน่อยเนี่ย100,000ก็ได้1,000ประมาณนั้น โอเคอย่ามาตั้มบินไป โอ้ได้ 2,000 เองด่านนี้มาแล้วเจอกับ AE86 ครับผมตอนนี้รอ ให้คนเข้าห้องมาก่อนนะครับ มาแล้วป้ายดิฟเลย เฮ้ยเจอทาคุมิว่ะ เฟี้ยวจ้าเฟี้ยวจ้าเจอทาคุมิ เย้ ทาคุมินายรีบไปส่งเต้าหู้เหรอ เราว่าจะสั่งเต้าหู้ทอดนายอยู่อ่ะ เราขอสั่งเต้าหู้ทอดนายได้ไหมอ่ะ เอาสัก10 ไม้ เพราะว่าเราจะได้แบบไม่ต้องกินข้าวไง เราจะสั่งเต้าหู้นายไปกิน ระหว่างทางกินง่ายดี ทาคุมินายจะไปไหนอะ ทาคุมิเพื่อน <laughs> เฮ้ยนายทาคุมิ ชิซุกะถามหา เดี๋ยวพี่อั๋นนั่นมันคนละเรื่องเลยอ้าวเหรอโถ่ เย็นนี้เราว่าจะไป แข่งเบเบดอ่ะนายจะไปแข่งกับเราไหม เราจะเอามังกรฟ้าของเราไปด้วย คนละเรื่องละ ไปครับผมแล้วก็จะดิฟชิวๆไป โอ้โหเกือบแหกโค้ง ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยเล่นเกมนี้เยอะหรือเปล่านะ ไม่เคยไปหาดูกลุ่มในเฟซบุ๊กเท่าไหร่แต่ใน YouTube ที่เป็นแบบยูทูบเบอร์มา cast เกมนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะเงินทองมันเป็นสิ่งที่หายากมากเลยในเกมนี้ หรือใครมีสูตรปั๊มเงินดีๆก็บอกผมด้วยนะ ผมจะได้เอาไปปั้นรถฮานให้มันเต็มสักที เอารถฮานไปแข่งคือแบบ ไก่มากอะ <laughs> โคตรไก่อะ drift แบบไม่ชนะเขาเลยอะมัน drift แบบไม่เสถียรเลยอะ JZX 100 Mark II นะใครรู้ช่วยเม้นบอกผมด้วยนะครับว่า <laughs> มันคือรถยี่ห้ออะไรนะ มาครับเจอ AE86 200 ครับ ไปลุย ไม่รอแล้วไปก่อนแล้ว drift เลยเอาเมาส์ออกก่อน เยี่ยมยอด โอ้โหเป็นไงนะ แหกโชว์แหกโชว์มายังมายังมายัง มาแล้วครับจังหวะนี้ครับขาโค้งมาแล้วก็แหกไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ว่าไงพี่ ถึงกับแหกโค้งเลยเหรอ ไปครับเราก็จะ drift กว่าเข้าไปโอ้ยใจเย็นทาคุมิ ทาคุมิไอคนนี้ไม่น่าจะใช่ทาคุมิครับ น่าจะเป็น ไอ อะไรวะมันชื่อไออะไรวะอิซุกิเพื่อนทาคุมิชื่ออิซุกินะครับ น่าจะเป็น อิซุกิมากำลังหัด drift อยู่นะครับผม นี่ ส่วนเรานี่เป็นคนนอกนะครับเราเป็นดาราเอ้ยดาราเหมือนกันเราเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ เราเป็นตัวละครตัวใหม่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกันในเรื่องเลยนะ <laughs> นี่ เราจะเป็นหนึ่งในเขตบุญมะให้ได้นะครับผม บอกเลยถ้าเจอกับ AE86 ของร้านเต้าหู้นี่เราก็สู้ไม่ไหวนะครับ <laughs> สู้ไม่ไหวแน่นอนถ้าพูดถึงความเร็วนะ แต่ถ้าพูดถึงคะแนนแล้วก็มาได้เสมอครับผม เย้10 วิสุดท้าย อย่าไป เย้ เฮ้ยด่านนี้ได้ 2,000 นี่เหรออ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอัปเดตใหม่ก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีนะครับแต่ที่แน่ๆเลย เหมือนมันจะไม่ดีมากกว่า ฟาร์มเงินไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าๆนะครับตอนแรกคิดว่าจะลบเกมนี้ทิ้งแล้วแหละเพราะว่าโอ้โหโมโหมากเลยนะโมโหอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราเป็นสายฟรีไงก็สำหรับนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับใครที่ฝีมือเจ๋งๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาแทนแดนดิฟกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเมื่อไหร่กูจะลาวเนี่ยกูบอกลาหลายรอบแล้ว <laughs> เฮ้ยช่วงนี้เป็นไรเนี่ยสมองไปหมดแล้วโอเคไปจริงๆแล้วนะเขาไปจริงแล้วนะบ๊ายบาย กดไลค์ก่อนดิเนี่ยบอกให้กดไลค์แล้วยังไม่กดอีกอ่ะกดเลยคนละ1ครั้งอย่าลืมกด sub ด้วยไปแล้วไปจริงๆแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมนะคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวพี่อั๋นเมื่อไหร่มึงจะไปเนี่ยวัวไม่ได้ไปสักทีอะโอเคเดี๋ยวไปแล้วก็ลากันด้วยภาพกีฬามันๆแล้วครับผมบ๊ายบาย see you again.